นะต่อเลยทุกคนอันนี้พักอยู่นี่เนาะบ้านผักเป็นบ้านพักเคื่อนผักบอกเคื่อนผักอาจารย์สุขสมบัติเนาะมันเป็นอาจารย์เกาา่าคขาเจ้าสุขสมบัติเดอเคื่อนผักสุขสมบัติพักเย็นดีขนาดอันนี้คือสถานที่เนาะของเมืองเหล่าง,งามเด้อทุกคนอันนี้ฮาจะอยู่เขามาทั้งในเนินนึงนะทุกคนเนาะ เมืองเรางามอันนี้ทางเนาะสีงามนี่แน่หน่อยหนึ่งเอาไปเบ่งบรรยากาศคกๆทุกคนอันนี้หอ้อง,อ,หองการปกครองบ่ห้องการปกครองเก่าบ่โอ้อันซอนเขาว่าดินอยู่เมืองเรางามนี่งามหลายสวยงามสวยงามแห็งนี้น หลักๆก,ก็คือมันต้นเนาะมันต้นมันแกวแล้วก็เป็นเอียงวะเป็นเป็นกบกวยแล้วกดต้นอ้อยเนาะแต่ลักๆก,ก,ก็คือมันมีบริษัทญี่ปุ่นแน่ทุกคนมาตังเกี่ยวกับเอียงเขาเอนว่าคิงเนาะแต่เขาตังแล้วก็ปูเองนะอาจะปีนายทึนหับห้องเนาะ โอ้้งามเมลีนะอันนี้สำนักง,งานของการเมืองอันซ่อนดินทุกคนนี่ปวดร้นซ้อนเนโอ้โหตัดไปเมื่อกี้เอาไปบางไหนบ้าง,อางเอาไปไนเนี่ยนิดหน่อยไปบ้านเนาะเดี๋ยวขับไปบ้างอะไรอีกคนเนาะมาเขี่ยวมาลีนซื้อเนาะโอู้งาดิ ี๋ยวดินใะนห้องก้านในกังห้องก้านในยังต่างกวางหลายดินงามสัญลักษณ์ดอกจำปาเนาะเป็นคูบานกลุ่มเนี่ยหัยวการถึงใหญ่รู้ใน,นกล้องประชุมใหญ่ด้วยจัดงานภูรักคลิปมันก็สตัดไปตอลอดนะทุกคนเนะาะจะเป็นอย่างไรใส่กล่องตัวนี้มันก็แจ้งดีแต่ว่ามันหนักตัด เดีย๋ยวจะพาะทุกคนไปเบิงนอันนี้ยังบริถึงตัวเมืองเลยแต่ว่าเฮามันอยู่มันอยู่ส่วนในสิงเนาะบริถไปหล่อททางเนาะมันนีใส่ค้าตังไหไหาอาหารประจำของข่าวประจำากินทุกเหมอเลยหาอาหารแสบสำนักงานสำนักงานของวาการเมืองหลงนะ เดี๋ออยวยางไปเรื่อยลง,ง่าเลยสิมาเวกินโอ้ค่ะยางไปเรื่อยสิมีถาดถาดยังวะถา,าดเรืองเห็นะบอกเขาใจว่าเป็นเป็นถาดปูนอั่มหรือเป็นถาดอะไรใหญ่ใหญ่บพัดปล่อยเขาไปเลยบอก อบอมบัดธรรมศาสตร์บำบัดหัวใจเด้อผมเอกพี่น้องฝั่งลาวเลวกับฝั่งไทยทางภายในตะต่างประเทศเนาะเบิ่งเนี้ยอยู่บ้านเมืองลาวเฮาเลยเบิ่งเอาเนาะก็ได้ที่ว่าที่พอดบ้านเป็นคนลาวอยู่เมกาอยู่ต่างประเทศคือเมืองนอกเมืองหน้าคนไทยก็ดีเนาะ ไอ้เป็นเมืองในหน่อยนะทุกคนเนาะอ่าพี่น้องบอกพี่น้องฝั่งไทยไว้เป็นเมืองในหน่อยเด้อเมืองใหญ่เอาสิเลาะโบเดหูมองไปเในสิเลาะไปเลยแล้วเขาไหนบ่เดี๋ยวก่อนทีขามมาบวกกักบวกกะไปไปเนี่ยคนเหมิดเนี่ยสลบตอนนี้ค่ำแล้วตอนนี้สีแดงหกโมงดี ตอนนี้หาโมงนะหาโมงสามสิบแปดนาทีโอ้ยตจนไม่เกินเลยก็เต็มไอ้ยังอันเนี้ยมันสอนเนยเนี่ยถาดสีเหลืองถาดคนน้ำหม้อหรือถาดอะไรอ่ะน้ำนำเนี่ยล่ะถาดสีเหลืองเขาไปหลิน,นได้อีกล่าล่ะได้เหรอถาดคนไหนนะ หูบะหูบะถัดไนเขามาลดจะต่ำถัดไนหูบะหูบะอ๋อโดยโดยโดเราว่าเขาได้งามได้คนเมืองเมืองเซโนนอะไรลดในโควะคีหมดีรดเลย หลดุดในอะไรวะโอแม่น,นกูมาทางผิดแม่นมาทางผิดผมกินไปบอกข้าเจ้าไไว่าใดเลยไม่ถนัเหลือไงไอ้ลีถนัโอ้มีเจอง,ง,ง,งูบุก่าเขาเลยสิงูสันตัยอะไรโอ้ยเขาอยูาาอย่ไหน,น ไปเตะบองเตะบานก่อนโอ้มีแต่ต้นไม้เขียวงามอุดทุ่มอยู่พี่น้องเลยเกี่งามขนาดเจอสิเนี่ยเออโอ้ยคนนี้เป็นไส้เด้อดเกี่ยวคนเดียวผู้ใดวางกับไปเที่ยวเนาะเที่ยวเมืองน้อยเที่ยวเมืองใหญ่มีเงินมีค้ามเนี่ยแล้วก็แบ่งเวลาเนี่ยแบบเหตุเบียดนำเที่ยวนำ อยากไปไสแต่ไปสงามีสีวิตสองยังมีลมหายใจสงยังหันยังแห้งสตวงแก่ตอน60 70 80นี่ไปไสก็บได้มีเงินกไบได้สงยังอีไสไว้ดสีวิตไสนําเก็บนําานนําโอไปไสเด้เมื่อเมื่อ ดิกหน่อยอันนี้หงเหียนเด้นน่สำับมาหาลัยเนาะไห,หลีข้าเตบ,บาลมาวานิเสียกันแถวว่ะ,วะแต่สิ่งทตะนี่โอ้เขาก้าเขาอยู่โอ้ขักขักขัก ดินเพียงนี่ดีเป็นอันซอนดินกับดินงามมันอ้หลีมองนัวนมอง,มอ,งออกก็ร่างกายกว็วะนะออโอ้โหแรงวิ่งดูโซโซปิ่งเข้าไป ลอกเข้าไปนะครับโอ้โหลอกเข้าไปนะโอ้ยิ่มเยียดเข้าไปโอ้โหอะไรขาดขาดไปโอ้โหล่อไปนะครับเสือดำล่อเข้าไปลนะอกเข้าไป,าาไปเาไปนานะจับลอก ส่งเข้าไปว่าโ,โหปะโตนะเสื้อจับเสื้อขาวนะตอนนี้รอดไหนะยิงยิงรอไสหมวกเลยโอ้ผู้สาวหน่อยมาเสียกว่าเชียอเปลงจับเข้าไปโอโหอันนี้รอดจับเข้าไปยิงโอ้โหส่งส่งเอาโหจะเข้าแลยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิง โมโหจีดายเด้บ,บ่มีเสือเฮ่ยเนาะบ่มีเสือโอ้ตอนนี้รอเขาไปนะอ่าบูฮู้คือกันก็ได้มามามาลินมาถ่ายคลิปหลินโดยเลย บมเป็นคนแถวนี่ซะม,มาเบียรก็เลยอันมาถ่ายคลิปไปคลิปเห็นอช่เลยลงยูทูบลงเพจแต่ก็ลองก็เลยบวกกล้าไปในเรื่งมากกัยังบุลึกคนแถวนี้กัน,นะปะอ๋ออันนี้องเฮียนบอกเลยไยงองค์เฮียน,นเนาะองเฮียนโอ๋อมาตัอยมือกนบ่ อ๋อเดยๆยอ๋อสิเป็นยังบุรุงเขาบหรอโอ้ยสิเป,ยสเป็นยังโอ้มีหลายทีมอยู่ได้เหรนเอาเขาไปอย่างทีมกันบ่นีเอาสามาคีสามสาคีเนาะโอ้รอไปนี่นะรอเข้าไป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  ตอนนี้กำลังรอนะครับสงสั้เสื้อแดงเบอร์เจ็ดโอ้โหโอ้โห,โโหตรงดํายิงเข้าไปโอ้โหเจ็บขาแล้วตอนนี้โอ้โหไม่ไหวแล้วตอนนี้สงใส่ต้องสยาติดสินหมอกาม,มอเสียงแล้วรอเข้าไปนะปลาโตโอ้โหมีปลาโตนาะกับป้าอันเสือนาะโอ้โคนละทีมตายแล้วมูเกินผู้เดียวนี่นะมูกกลรอเข้าไปนะตอนนี้นะรอเสือปลาเสือยิงเข้าไปโอ้โหเสียบ ไปเด้อโทรมานเนาะโอ้คนาโทรมา